โอเคทุกคนวันนี้ผมมาอยู่ในเกมฝ่าดงซอมบี้นะครับผม แต่ผมอ่านอ่านอังกฤษไม่เก่งนะทุกคนในทุกคลิปที่ผมพูดไป ผมขอโทษด้วยนะครับที่ผมอ่านอังกฤษไม่เก่ง แต่ว่าผมแปลเป็นไทยได้นะครับ อันนี้คือการฝ่าดงซอมบี้ไป ซึ่งมันมี cutscene หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม ก็ลองดูก่อน โอ้เสียงอย่างดังรีเสียง โอเค ภารกิจอย่างเยอะ ตอนนี้มีผมผมมีพันเจ็ดนะ ส่วนของที่ผมจะเอาไปมีหมาตัวมีหมาสองตัวนะครับผม แล้วก็กล่อง แล้วก็ปืน ไปดูกันมี cutscene ไหม มา มี cutscene ครับผม เหมือนเราตกเฮลิคอปเตอร์เหรอ เราก็ต้องวิ่งสิครับรออะไร มา ไป วิ่งวิ่งวิ่งหนึ่งสองโอเคสองทีสองทีต้องยิงสองทีครับ ใช้ประหยัดด้วย เพราะว่ามันมีสิบสองนัด ไปไปไปอือเกือบเกือบ ตรงนี้ตรงนี้ยิบมา หมดแล้วหมดแล้วไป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  ทำไมหมดไวเท่าวะ โอเคโอเคโอเคเช็คเช็คด้วย มา เก็บ นี่ได้ลูกโม่ อันนี้แรงแน่เลย เดี๋ยวหาซอมบี้ก่อน ตอนนี้มีหกนะนะพยายามจะเต็มพอ อือโอ้โหแตกแตกเต็มเต็ม YouTube อย่าแบนผมนะ อย่าแบนผม อย่าแบนผมนะครับ มีเลือด มันมีเลือดทุกคน ดูดิ ขอร้อง YouTube อย่าแบนผม อันนี้มันเป็นเกมนะครับ อืม เก็บเก็บเก็บอืมได้มาได้กระสุนเพิ่ม หนึ่งสอง สามเริ่มเยอะ เริ่มเยอะ โหทุกคนเยอะมาก อืม อืมหมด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  โดนแดก เต็มเต็มเลย โหได้มาผัดมาประมาณพันเจ็ดเอง เอาใหม่ทุกคน เหมือนเดิม ไป เอาใหม่ ต้องเอาใหม่สักที ไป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 เวเบอร์วิ่งไวมาก อืม เละเละเลย เละเละ ไม่อยากจะ ได้ นี่ไงนี่ไงได้ลูกโม่แล้วอันนี้แหละแรง ต้องใช้ประหยัดด้วย กล่องกล่องกล่อง อ๋อนี่มันต้องง้างนกด้วย ไปไป อืม เละ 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 ไว้เออนั่นแหละ เออแตก มา มา อย่ามาท้ากู อืม เละ อย่ามาท้ากู อย่ามาท้ากู อย่ามาท้ากูหมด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 ไป มีสี่ลิตรเองอะหมดน้อยจังวะ ซิกแซกซิกแซกเออเก็บเก็บ ได้ไหมไม่ได้ นี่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 ทันไหมทันไหมไม่น่าทันไม่ได้รับทันเอาเกาะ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 ทันไหมอ๋อการไม่ให้ซอมบี้จับเรา สบายเลยสบาย ไปไปเร็ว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 ทันไหมทันไหมได้ได้ได้ลูกซองเหรอ ไหนดิ โอ้โห ยังเยอะ ยังเยอะ โอ๊ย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  โดนแดด โอ้ ตายอยู่ที่ประมาณพันห้านะคะ นะประมาณพันห้าเก้าสิบสองเมตรห้าหนึ่งพันห้าเก้าสิบสองเมตรพันห้าเก้าสิบสอง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสองเมตรนะทุกคนอันนี้ผมย้ำหลายรอบแล้วเอาใหม่ แมวโม่ครับผมไม่เอา เสียตังค์ โอเคเอาใหม่เลย แต่รอบนี้ไม่เอาปืน เพราะว่าเนี่ยโบ้หนึ่งร้อย กล่องหนึ่งร้อยเท่าซื้อเนี่ยช่วงเนี้ยห้าร้อยเลยตอนนี้ผมมีเงินเจ็ดร้อยเองก็ซื้อประหยัดเอา ถึงแม้จะไม่ได้ปืนแต่ว่ากล่องก็มีปืนไป เอาโบ้อีกตัวนึงอ่ะ อันนี้ไงนี่ไง ก็ว่าอยู่หายไปไหนข้างหลัง เอาปืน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 เร็ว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  จับอืมเอาได้เซนซอมา เซนซอก็มา โอ้เลือดทุกคน ผมต้องไปทำให้มันไม่มีเลือดแล้วแหละ เดี๋ยว YouTube แบน แบนผมอีก ไหนเลือด อือหือ โอเคมันมีให้แว็บเดียว YouTube ก็แบนผมอยู่ดีแหละเพราะมันมีเลือด ไปเออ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 เอาดิซิกแซก โอเคได้เกาะเกาะสบายเลย ฝ่าไปเลย ฝ่าเอาปืนเอาเซนโซ่เฉย โอ้ยอันนี้มันอันนี้ผมไม่เอาได้ไหมอ่ะมันเดี๋ยวมาติดเหลืองอีกเดี๋ยวเหลือง ติดเหลืองอีกโอ้โห ก็ต้องเบลอร์แล้วแต่ตอนเนี้ย เบลอร์เลย โอ้โห โหดจัดเกมนี้แม่งโหดใช่ไหม ไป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 อุ้ยอุ้ยโอ๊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 ยอุ้ย ไปไปวิ่ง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 ดิวิ่งดิรออะไร กระโดดข้ามรั้วกระโดดข้ามครับเออนั่นแหละอุ้ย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 โอเคปืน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 ขอปืนครับไม่เอาเลือดแล้วเดี๋ยวติดเหลืองโอเคสอง อืมเละ เละ ไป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 อืม อืมไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหเลือดอีกแล้วเลือดอีกแล้ว แต่ประหยัดแล้วแหละ เหลือสามลิตรเอง ใช้ตอนหมดอะประหยัดเอาจบ อืมอยู่ตรงหน้าผมเลย เลือดต้องเบลอแล้วแหละ โอเคโอเควิ่ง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  ติดเหลืองเนี่ยบอกเลย แย่มากยิ่งกว่าโดนแบนอีก เหนื่อยเหนื่อยอะ ก็ต้องเวอร์แล้วแหละ โอ้เลื่อยแล้วได้แต่เลื่อยอะไรวะ เออ โอ้เละเละมาก อืด อีนิดเดียวอืมนั่นแหละ ไปไปไปวิ่ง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  โอ้โอ้ยิ่งไกลยิ่งเยอะยิ่งไกลยิ่งเยอะ โอ้ยิ่งไกลยิ่งเยอะอะไรวะ คนยิ่งไกลยิ่งเยอะโอ้โหแตกแล้วไปลุย ไปเลยไปเลยลุยลุยไปลุยไป เนี่ยผมตายอยู่สองพันเก้านะครับผมสองพันเก้าเลยนะ ไปไปไปสามพันแล้วสามพันเมตรแล้วสามพันเมตรแล้วไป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  อืมอืมเยอะเยอะเยอะไม่ไหว โดนเด็ก ผมได้สถิติใหม่แล้ว สามพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด เมตรโอ้โห ฝ่ามาอย่างดี สถิติใหม่เลย โอ้โห โคตรมันทุกคนไปหาโหลดได้นะครับสามารถโหลดใน YouTube สามารถโหลดในมือถือได้ โคตรมัน มาลีสองรอบมาเล่นอีกสองรอบไป มารอบเละไปวิ่งไปเลย ไอโบวิ่งไป แต่ผมลองกดแล้วนะมันใช้หมัดไม่ได้ หมัดไม่งั้นซอมบี้กัดหมัดเราเราก็เป็นซอมบี้ตาม ไปไปซิกแซกสิครับรออะไรอือปืนได้ อะไรลูกซอง ลูกซองก็เอามา เอาก็ได้ เนี่ยสี่ร้อยเมตรแล้ว ตายอยู่ที่สามพันกว่า สามพันกว่าสามพันกว่าสามพันกว่า โม่ โม่บีบีกันโม่บีบีกันโม่บีบีกัน โม่บีบีกัน อืมอืมไม่โดน อืม อืม อืมอืม ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไปละ โอเคทุกคนเมื่อกี้ผม stop มาไป หนึ่งแตก โอ้ยคลิปนี้เหลืองแน่เลยผมว่า เหลืองแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปซิกแซกซิกแซกไปซิกแซกเออ อ่ะข้ามรั้วดิพี่ข้ามรั้วเลย อืมข้ามรั้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยซิกแซกอ่ะโดนแดก โดนแดกเลยมาดูกันรอบสุดท้ายรอบนี้เอาปืนไปด้วย กระสุนเพิ่ม มารอบสุดท้าย มาซอมบี้เวน ออกมาเลย มามึงแดกกระสุนกู อืม fuck you fuck you ปืนปืนปืนใหม่ขอปืนใหม่ก่อนอันนี้มันกาก อืม กระสุนเพิ่มเลย อืมสองโอเคให้มันแดกไปอืมอืม อันนี้เดี๋ยวผมกดรัวๆดู หนึ่งสองเอาอันนี้เด็กก่อน โอเค อ่ะ เอาไม่โดน โอเค เออกอกรอกรอเออ นั่นแหละ นี่ฝ่าสบาย อืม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 เกาะมีจำกัด โอ้โห เลื่อยเลื่อย อันเนี้ยกูไม่เอาได้ไหม มันมีเลือด มึงเข้าใจไหม ไอ้เกม อืม อืม หมดหมดหมด โอ้โอ้โอ้เริ่มเยอะ เริ่มเยอะ เริ่มเยอะ ถ้าผมตายรอบนี้ผมหยุดคลิปแล้วนะครับ เพราะว่าผมต้องไปทำอย่างอื่นด้วย โอ้โอ้ my god ผมไม่มีเวลาว่างด้วยไงทุกคนว้า พูดปุ๊บตายปั๊บ โอเค ทุกคนขอแค่นี้ก่อนนะครับ อี พี สองเดี๋ยวผมทำให้นะครับ รอประมาณวันเสาร์หน้านะครับ ถ้าถ้าอยากดูอีกกดไลค์กด กดกดติดตามด้วยนะครับ ถ้า สำหรับคลิปนี้พอก่อนนะครับ บ๊ายบาย